กี่ยวกับตึกถล่มสตง.นะครับนายกก็บอกแล้วครับอยากจะ ให้เร่งรีบหาคนผิดมาให้ได้ นะครับแล้วก็นายกก็พูดเป็นในๆนะครับว่าคนที่ต้องผิดเนี่ย ก็น่าจะเป็นคนออกแบบ นะครับถ้าออกแบบผิดทุกอย่างก็ผิดหมดแต่ถ้าออกแบบไม่ผิดแล้วเนี่ย มันก็จะหาคนผิดยาก นะครับเพราะในเมื่อแบบมันถูกต้องตามกฎหมายนะทำตามแบบผู้รับเหมาทำตามแบบ มันก็ไม่มีคนผิด นะครับไม่มีคนผิดพอไม่มีคนผิดมันก็ตายฟรีเจ็บฟรีกันเท่านั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยกับท่านนายกนะประเด็นนี้เพราะว่าผมได้มีโอกาสได้คุยกับวิศวกรนะฮะไอ้ตึกถล่มเนี่ย ถ้ามันจะผิดมันก็ผิดตั้งแต่คนออกแบบ แต่ถ้าออกแบบไม่ผิดก็จบแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นไอ้คนออกแบบเนี่ยมีโอกาส จะต้องถูกดำเนินคดี นะครับเพราะว่าถ้าออกแบบถูกต้องเนี่ยตึกมันคงไม่ถล่มแล้ว เพราะว่าตึกถล่มเนี่ยมันมีถล่มอยู่ตึกเดียวตึกทั้งประเทศไทยเยอะแยะมากมายไม่ถล่มในกรุงเทพก็เยอะข้างๆเคียงแถวแถวจตุจักรก็เยอะก็ไม่ถล่มมีตึกอยู่ตึกเดียวเพราะฉะนั้นการที่นายกเน้นที่การออกแบบนี่ถูกต้อง ถ้าออกแบบผิดจบแล้วไอ้คนออกแบบก็ต้อง นะครับ ติดคุกติดตาราง นะครับคนออกแบบติดคุกติดตาราง นะครับนะแล้วก็ผู้รับเหมาก็คงไม่ต้องติดคุกหลุดคดีหมด คนคุมงานก็ไม่ต้องติดคุกเพราะในเมื่อออกแบบผิด คนออกแบบก็ติดคุกก็จบแค่นั้นแหละ ส่วนสตง.นะครับนะ ไม่ตรวจสอบแบบจะมีความผิด157หรือไม่อย่างไรก็เรื่อง โอเคเรียบร้อยนะ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบผิดเนี่ยไอ้คนออกแบบติดคุก ส่วนคนผู้แทนหรือผู้มีอำนาจของสตง.ที่อนุมัติให้มีการออกแบบ อะไรเหล่านี้จะติดคุกหรือไม่ไม่ตรวจสอบไม่อะไรต่างๆนี่ก็ดูกันต่อไปนะครับส่วนผู้รับเหมาก็รอด นะครับผมดูแล้วน่าจะรอด 100% นะครับคนคุมงานก็รอดเพราะว่าอะไรเขาก็ทำงานตามแบบเมื่อแบบผิดกฎหมายแบบไม่เป็นไปตามกฎหมายก็จบแล้วแค่นี้เพราะนั้นก็ พอจะสรุปได้ว่าคนออกแบบก็อาจจะถูกดำเนินคดีพร้อมกับเจ้าหน้าที่สตง.ที่ไปเกี่ยวข้องกับการอนุมัติแบบนี่หลักกฎหมายง่ายๆเลยซึ่งผมคุยกับ นะครับกับวิศวกรหลายคนที่เป็นลูกความเนี่ยที่เป็นระดับวุฒินะวุฒิคือวิศวกรระดับวุโส เขาก็บอกว่าอาจารย์ครับ คดีเนี้ยถ้าออกแบบผิดพลาดก็ มันน่าจะเกี่ยวข้องกับออกแบบเพราะว่าตึกทุกตึกเนี่ยที่เขาออกแบบมาไม่มีถล่มมีตึกเดียวก็แสดงว่าออกแบบผิดพลาด เพราะฉะนั้นการที่นายกแพทองธารพูดอันนี้ตรงประเด็น อันนี้ผมเห็นด้วยกับท่านนายกว่า ไอ้คนออกแบบ ควรจะถูกแจ้งข้อกล่าวหา นะแล้วก็ไอ้เจ้าที่ไอ้ของสตง.เนี่ยผู้ว่าใครแต่ใครที่รับผิดชอบงานจัดซื้อจัดจ้างอะไรต่างเนี่ยมันควรจะต้อง โดนไปด้วยไหม เพราะในเมื่อการออกแบบที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยของคุณนะคุณไปรับรองไปอะไรอะไรยังไง นะครับรวมถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ไอ้การแก้ไขแบบด้วยออกแบบแก้ไขแบบเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ออกแบบแก้ไขแบบเนี่ยโอกาสที่จะถูกแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยสูง นะครับนะหลักๆเนี่ยเพราะฉะนั้นประเด็นนายกพูดเนี่ยชัดเจน แล้วก็การจะหาสาเหตุมันใช้เวลานานมันต้องคำนวณทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นนะครับนะมันใช้เวลานานอันนี้เรื่องจริงนะต้องใช้เวลาประมาณ2 ปีอะไรเนี่ยอันนี้เรื่องจริงแต่นายกบอกว่าจะเร่งรัดให้ไม่เกิน90 วัน นะไม่ใช่เรื่องง่ายเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้หน่วยงานต่างๆที่มาแถลงข่าวรายวันนี่อันนี้ก็คือการสร้างผลงานรายวันไม่ได้เกิดประโยชน์ นะเรื่องนี้ต้องทำในทางลับ นะครับทำในทางลับแถลงข่าวรายวันไม่เกิดประโยชน์นะเดี๋ยวไอ้คนร้ายก็รู้ตัวหมด นะครับเท่าที่ผมทราบมาแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจเนี่ยเขาทำงานกัน นะครับแบบไม่ให้สัมภาษณ์เลยนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่ให้สัมภาษณ์เลยนะครับไม่เหมือนหน่วยงานอื่นเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่ากรมประชาสัมพันธ์นี่ นะครับวันนี้พยานจะมาพวกนี้สอบอะไรไปบ้างก็เอามานั่งแถลงข่าวเอาความลับในสำนวนมาแถลงข่าวหมด แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาไม่ทำ แหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจที่ผมได้มาเนี่ยเขาสอบสวนไปเยอะแล้ว นะผลการทดสอบผลทางวิทยาศาสตร์กองพิสูจน์หลักฐาน นะครับอะไรต่างๆเรื่องแบบเรื่องอะไรต่างๆตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วเขาก็เก็บเป็นความลับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจนะเขาจะไม่ไปแถลงข่าวรายวัน นะครับนะ เหมือนเอาหน้าไปวันๆไม่ได้ นะครับนะเขารวบรวมหลักฐานอยู่ นะครับก็คงไม่น่าจะเดือน2 เดือนนี้ก็คงจะได้มีการแจ้งข้อหา เริ่มสรุปแล้วก็จะไปเสนอนายกนะครับนะประเด็นหลักๆนี่คือเรื่องการออกแบบถ้าออกแบบผิดนี่จบเลย นะครับคนอื่นๆก็อาจจะรอดนะครับเพราะทุกคนทำตามแบบหมดคนคุมงานคนอะไรแม่งก็รอดกันหมด นะครับนะแต่ว่าเจ้าที่สตงจะรอดไหมล่ะเพราะการที่จะออกแบบแก้แบบเนี่ยสตงต้องร่วมลงนามด้วยนะแล้วคุณไปลงนามได้ไงในเมื่อแบบมันดูแล้วมันไม่ชอบด้วยกฎหมายอันนี้ก็ ไม่รู้ว่าเจ้าที่สตมจะติดคุกไหมแต่คนจะโดนติดคุกก็น่าจะเป็นพวกกระจอกกระจอกมั้งลูกน้อง นะ ลูกน้องมั้งพวกจัดซื้อจัดจ้างอะไรมั้ง นะครับผมคิดว่านะ ผมคิดว่างั้นนะพวกจัดซื้อจัดจ้างพวกกระจอกง่องง่อยโดนนะผู้ว่าสตงน่าจะรอดนะคิดว่า นะครับรองผู้ว่าอะไรต่างๆเนี้ยนะแต่คราวนี้คนที่มันมีคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง นะไปหรือเป็นตัวแทนในการเซ็นใครก็ไม่รู้อะเซ็นในการออกแบบอนุมัติการออกแบบแก้ไขแบบอันนี้ก็น่าจะถูกแจ้งข้อกล่าวหา รายงานข่าวในทางลับก็น่าจะประมาณนี้ นะครับเรื่องนี้ก็ดูกันต่อไปพี่น้องประชาชนคิดอย่างไร นะครับ นะครับนี่คือเรื่องใหญ่ของสังคมไทย นะ ตึกสูงตึกเดียวที่ถล่ม นะครับหลังจากแผ่นดินไหวก็มีตึกของสตงนี่แหละนะครับนอกนั้นไม่มีเลยก็แสดงว่าการออกแบบมันน่าจะมีปัญหา นะครับก็ติดตามกันต่อไป นะครับ นะ เชื่อถือข้อมูลที่อาจารย์ได้มาโอ้ไม่ต้องห่วงครับข้อมูลที่ผมได้มาถ้ามันไม่มีมูลอะไรผมไม่เอามาพูดหรอกครับ เพราะว่าผมก็มีต้นทุนทางสังคมอยู่ นะครับแหล่งข่าวที่ผมได้มาประมาณนี้ แล้วก็สอดคล้องกับที่ท่านนายกแพทองธารพูดถูกครับแต่เรื่องนี้ก็ต้องชมท่านนายกแพทองธารนะ เร่งรัด นะครับแล้วก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่านายกแพทองธารบอกว่ายังไงไงต้องมีคนรับผิดชอบแม่งมันจะปล่อยเป็นเรื่องเหตุสุดวิสัยไม่ได้อันนี้ต้องชมนายกนะ เรื่องอื่นผมอาจจะไม่ชมแต่เรื่องนี้ต้องชมเพราะว่า ท่านส่งสัญญาณชัดเจนว่าต้องมีคนรับผิดชอบ ตึกแม่งมีเยอะแยะมากมายในประเทศไทยตึกถล่มแม่งตึกเดียว อันนี้ต้องยกเครดิตให้นายกแพทองธารกล้าบอกเลยว่า ต้องมีคนรับผิดชอบ นะครับต้องมีคนรับผิดชอบ นะฮะ นะ ท่านพูดดีมากนะครับว่าตึกถล่มต้องมีคนรับผิดชอบ นะ เพราะว่าถ้าท่านไม่พูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสตงก็เส้นใหญ่นะ ผู้ว่าสตงก็สนิทเป็นเพื่อนกับคุณอนุทินรองนายก แล้วก็สตงเป็นหน่วยงานตรวจสอบคล้ายๆปปช.ตรวจสอบหน่วยงานราชการต่างๆมีอิทธิพลเหนือหน่วยงานราชการและก็นักการเมืองเพราะว่าถ้าขัดใจสตงเนี่ยก็ตรวจสอบมันก็ นะสั่งให้แก้นู่นแก้นี่สั่งดำเนินคดีอะไรต่างๆมันก็มีผล เพราะฉะนั้นคนที่จะจัดการเรื่องคดีสตงได้คือคนเดียวสูงสุดก็คือต้องนามสกุลชินวัตร เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้แพทองธารชินวัตร นะครับนะครับก็ดูนะครับเดือนสองเดือนเนี่ยจะมีการแจ้งข้อหาใครนะครับ นะฮะ ติดตามกันต่อไปเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับนายกต้องส่งสัญญาณชัดเจนว่าต้องมีคนรับผิดชอบ เพราะว่า แนวการสืบสวนสอบสวนที่ผ่านมาเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยหนึ่ง นะครับคนออกแบบผิดสอง ผู้รับเหมาผิดสามคนคุมงานผิดสี่เหล็กปูนไม่มีคุณภาพ สุดท้ายคือเหตุสุดวิสัย นะครับและแนวโน้มที่จะเป็นเหตุสุดวิสัยนี่แม่งเยอะเพราะฉะนั้นพอนายกพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคนออกแบบแม่งเสียวแล้ว นะครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องตึกถล่ม นะครับเรื่องใหญ่เลยนะครับส่วนเรื่องหัวประมูล ปลอมลายเซ็นอะไรต่างๆเนี่ย แหล่งข่าวลึกๆเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การปลอมลายเซ็น นะครับมันอาจจะไม่ใช่การปลอมลายเซ็นมันเป็นไปไม่ได้หรอกใครจะให้เราปลอมลายเซ็นตั้งหลายครั้งหลายหน นะครับ นะมันอาจจะเป็นลักษณะเป็นรู้เห็นเป็นใจ จ่ายเงินจ่ายทองให้พวกวิศวกรเหล่านี้ในการออกแบบคุมงานอะไรต่างๆเนี่ยรับเงินจริง พอหลังจากนั้นนี่ก็อนุญาตให้เอาลายเซ็นไปใช้มันไม่ใช่ลักษณะของปลอมลายเซ็นปลอมลายเซ็นคือกูไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยแต่ดูแล้วลักษณะคดีนี้มันไม่ใช่แบบนั้น แหล่งข่าวที่ผมได้มามันไม่ใช่ปลอมลายเซ็นหรอก มันรู้เห็นเป็นใจมีส่วนร่วมในการให้เอาลายเซ็นของตัวเองไปใช้ แล้วก็ในแบบก่อสร้างเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเซ็นลงในแบบนะ เซ็นครั้งเดียวแล้วเขาก็เอาไปแปะ เอาลายเซ็นไปแปะได้เลย เขาเรียกว่าลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ นะครับเพราะฉะนั้นจะมาอ้างว่าลายเซ็นปลอมไม่ได้หรอกแล้วเท่าที่ผมทราบเนี่ยลายเซ็นมันไม่น่าปลอมหรอกน่าจะจริง นะครับนะ แต่เวลาพอจะติดคุกขึ้นมาก็บอกลายเซ็นปลอม พอจะติดคุก นะ แล้วก็มีการเอาลายเซ็นไปใช้ตั้งไม่รู้กี่ครั้งเป็น10 20 30 ครั้ง นะ นะแล้วก็บอกว่าปลอมเฉพาะครั้งนั้นครั้งนี้ไอ้ครั้งไหนดูแล้วแม่งจะติดคุกก็บอกว่าลายเซ็นปลอมทั้งที่ลายเซ็นมึงทั้งนั้นแหละ นะครับเท่าที่ผมทราบแหล่งข่าวที่ผมได้มาก็ลายเซ็นพวกคุณนะคุณก็ยินยอมให้เขาเอาไปใช้ นะ เขาเรียกว่าลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์เซ็นเสร็จแล้วก็ ไปสแกนมาแล้วก็เอาลายเซ็นไปวางในแบบ นะเรียกว่าลายเซ็นปลอมไหมล่ะ นะครับเพราะทุกวันนี้ลายเซ็นก็ใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์อย่างคดีสำคัญสำคัญบริษัทใหญ่ๆที่ผมทำงานให้เขาเนี่ย จากต่างประเทศบ้างอะไรบ้างเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาเซ็นกันต่อหน้านะ เขาใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ก็เซ็นใส่แล้วก็เอามาแปะวาง แต่เป็นที่รู้กันว่าเนี่ยนี่ลายเซ็นของกูนะ ครับเขาเรียกว่าลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์มันมีพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถ นะครับนะ ยอมรับได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่บอกลายเซ็นปลอมระวังแม่งจะติดคุก นะ <coughs> มึงก็อนุญาตให้เขาเอาไปใช้ เนี่ย นะครับคดีเหมือนผมเนี่ยผมเป็นหัวหน้าสำนักงานผมก็สั่งลูกน้องให้ปลอมลายเซ็นแทนผมหน่อยผมไม่ใช่ผู้เสียหายนะ ผมมีส่วนร่วมในการให้เขาปลอม นะครับมันไม่มีใครเสียหายนะหรือมีลายเซ็นเรียบร้อยแล้วเซ็นเสร็จ ก็อนุญาตให้เขาสแกนแล้วก็ไปวางในแบบแก้ไขแบบทุกครั้งตัวเองก็รับตังค์ไปเดือนละแสนเดือนละ50,000แล้วก็ว่าไปไอ้แบบนี้เขาไม่เรียกว่าปลอมลายเซ็นหรอก ลายเซ็นของมึงเนี่ยนะครับชัดเจนนะ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ นะครับคดีสำคัญสำคัญอะไรที่ พี่น้องประชาชนก็ต้องคอยติดตาม นะไอ้ข่าวพวกนี้เดี๋ยวสักพักแม่งก็เงียบแล้ว แล้วยิ่งมาเกี่ยวกับนักการเมืองเกี่ยวกับผู้รับเหมาเกี่ยวกับ บริษัทจีน บริษัทผู้รับเหมาขนาดใหญ่เงินทองแม่งเยอะแยะ คือคนพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับการเมืองการเมืองก็ควบคุมหน่วยงานของรัฐใครจะมาสืบสวนสอบสวนก็ยากเพราะอะไรเพราะไอ้พวกนี้มันมีอิทธิพลในบริษัทใหญ่ๆนะที่รับงานเป็นพันๆล้านเนี่ยรับงานราชการได้ไม่ธรรมดานะ บริษัทรับเหมาก็จะมีนักการเมืองมีอะไรต่างๆนะแล้วก็บริษัทจีนอะไรเงี้ยมันรวยเงินเยอะ นะบริษัทจีนที่เข้ามาเนี่ยมันจะนะมันไม่เคยมีผลงานก่อสร้างมันก็ไปไง ไปร่วมมือกับบริษัทคนไทยที่มีผลงานก่อสร้าง ก็ยืมชื่อมาบ้างมารับงานประมูลงาน ได้มา100 บาทมันก็ให้เศษเงินให้บริษัทคนไทยสัก5 บาท5 บาท10 บาท100 บาทให้ 10% อะไรเงี้ย นะครับนะไอ้บริษัทคนไทยก็เป็นบริษัทใหญ่จริงแต่ว่าอะไรสภาพคล่องไม่มีหนี้สินเยอะแยะเท่าที่ผมทราบวงในมานะหนี้สินแม่งเป็นพันล้านหมื่นล้าน มันก็ไม่มีตังค์พอไม่มีตังค์ก็จำเป็นจะต้องเอาชื่อบริษัทเนี่ย ไปให้เขายืมรับงานราชการ เขาได้มา100 บาทก็ได้เศษเงินสัก5 บาท10 บาทก็ร้อยละ 5ร้อยละ 10อันนี้ผมทราบมา นะครับเพราะฉะนั้นเวลาประมูลงานก็ง่ายเพราะบริษัทคนคือการประมูลงานราชการมันต้องมีผลงานในการประมูลเคยรับงานราชการมาแล้ว นะครับมีชื่ออยู่แล้วใน list นะครับนี่ก็คือวิธีการของบริษัทคนจีนนั้นก็ทำเงี้ยหรือมันจะมาสร้างโรงงานถลุงเหล็ก จะขายเหล็กในประเทศไทยมันก็ไปซื้อไอ้โรงงานถลุงเหล็กบริษัท ผลิตเหล็กในประเทศไทยบริษัทจัดจำหน่ายที่มันมีใบอนุญาตมีมอก.เรียบร้อยก็ไปซื้อ จ่ายเงินไปเพราะบริษัทเหล็กพวกนี้บางทีมันก็ขายไม่ออกสู้เขาไม่ได้แต่มีใบอนุญาตมีอะไรอยู่ก็ไปซื้อมา100 ล้านพันล้านซื้อเสร็จมันก็เปลี่ยนชื่อบริษัท นะครับเปลี่ยนชื่อบริษัทเปลี่ยนกรรมการผู้ถือหุ้นก็ไปจ้างสำนักงานทนายความสำนักงานบัญชี ที่เป็นที่ปรึกษาบริษัทพวกจีนพวกนี้ นะครับมึงก็ไปหาคนไทยมาเป็นกรรมการให้กูหน่อยหาคนไทยมาเป็นผู้ถือหุ้นหน่อย นะครับมันก็กลายเป็นบริษัทคนไทยแต่จริงๆแล้วบริษัทคนจีน พอถือหุ้นเสร็จก็ทำสัญญาโอนหุ้นไว้ นะครับว่าเนี่ยหุ้นพวกนี้โอนให้กับคนจีนหมดแล้ว ไอ้พวกกรรมการบริษัทพวกผู้ถือหุ้นพวกนี้ก็ใส่ลูกจ้างบางขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง นะขายก๋วยเตี๋ยวขายส้มตำอะไรบ้างไก่ย่าง ก็รับเป็นเงินเดือนไปเดือนละ 15,000 20,000 อะไรก็ว่าไปเป็นรับจ้างเป็นกรรมการออกหน้าให้กับคนต่างด้าว ที่เขาเรียกกันว่านอมินีก็มีทนายความมีสำนักงานบัญชีก็ช่วยกันเสียภาษีพอมีเรื่องแดงขึ้นมาอ้าวไอ้ห่าพวกนี้แม่งไม่ใช่เนี่ย มันเป็นแค่นอมินีทั้งนั้นเนี่ย นะครับ เป็นแค่นอมินี นะครับเป็นแค่นอมินีไม่ใช่ตัวจริงพอถึงเวลาดำเนินคดีเอากรรมการบริษัทพวกนี้มาติดคุกก็เอาไอ้คนไทยที่รับจ้างเดือนละ 15,000 มาติดคุก ส่วนไอ้คนจีนก็เป็นไงรอดคุก นะครับเพราะฉะนั้นคดีสตง.จะไปดำเนินคดีอะไรใครได้เพราะไอ้กรรมการบริษัทแม่งกลายเป็นคนไทยนะโซมบ้านขี่มอไซค์เงี้ยนะลงทุนพันล้าน 2,000 ล้านที่ไหนแล้วมันไม่มีตังค์เนี่ยคือมันเป็นขบวนการมีทั้งทนายความมีทั้งสำนักงานบัญชี ทางออกก็ต้องดำเนินคดีให้หมดและโทษมันก็เบาไอ้พวกนอมินี นักกฎหมายทนายความไอ้สำนักงานบัญชีก็ถูกดำเนินคดีที่ภูเก็ตข่าวใหญ่ DSI ดำเนินคดีเมื่อปีที่แล้วจำได้ไหมครับ ลองเข้าไปใน Google นะ DSI จับกุม นอมินีที่ภูเก็ต นอมินีที่ภูเก็ต นะครับลองเข้าข่าวเก่า นะครับ นะ ไปดูข่าวเนี่ยทลายเนี่ยนะเครือข่ายสำนักงานกฎหมายนะครับไปดูข่าวนะ เผยแพร่เมื่อ 16 มิถุนายนปี 66 2 ปีที่ผ่านมา DSI ลงพื้นที่ภูเก็ตบุกทลายเครือข่ายสำนักงานกฎหมายทนายความรับจดทะเบียนบริษัทนอมินีให้คนต่างด้าวเกือบ 70 บริษัทจำได้ไหมข่าวใหญ่ เผยแพร่เมื่อ 16 มิถุนายน 66 นะครับเนี่ยบานเลยมีทั้งบริษัทนำเที่ยวมีสำนักงานกฎหมายธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มันรับจ้างกันเป็นกระบวนการหมดเลย นะครับนะเป็นการหลีกเลี่ยงกฎหมายการประกอบธุรกิจคนต่างด้าว นะครับอะไรที่กฎหมายห้ามมันก็หานอมินีมาออกหน้าแทนคนจีนคนต่างด้าว นะครับเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยมีการจับกุมอะไรกันเนี่ย นะคนที่ไปจับสมัยนั้นก็ นะครับพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยจำได้ไหม นายทวีวัฒน์ผอ.กองคดีความมั่นคงเนี่ย นะครับเนี่ยความเสียหายอะไรต่างๆเยอะแยะ มากมาย แล้วก็มีการดำเนินคดีไป เป็นคดีพิเศษแล้วก็มีจำคุกก็รอการลงโทษเพราะมันรับสารภาพโทษมันเบา นะครับเงินดีโทษเบา นะแล้วก็ทุกวันนี้ก็จะมีบริษัท นอมินีที่โดนจับได้ที่ภูเก็ตคราวที่แล้ว70บริษัท นะครับ70บริษัทแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับ กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเผยศาลอาญาสั่งฟันนอมินีกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ในภูเก็ต23รายเนี่ยปรับคนละ 200,000 จำคุก2ปีรอลงอาญา2ปีคุมประพฤติ1ปีสั่งจดทะเบียนเลิกบริษัทเตือนให้หยุดพฤติกรรมเห็นนะโทษมันเบาไงรับสารภาพปุ๊บ รอลงอาญา ปรับแค่คนละ 200,000 ทั้งหมด29รายศาลอาญาลงโทษเนี่ยลองไปดูในข่าวเก่าๆเนี่ย นะครับ นะโทษมันเบาต้องแก้กฎหมายได้ข่าวว่าเขากำลังเสนอแก้กฎหมายให้โทษหนักติดคุก ทรัพย์สินต่างๆนะที่ดินบ้านต่างๆที่ได้มาเนี่ยต้องริบตกเป็นของแผ่นดินสมัยก่อนเนี่ยพอสั่งยกเลิกบริษัทปุ๊บที่ดินก็ให้ไปขายทอดตลาด มันก็ได้เงินสดเหมือนเดิมมันก็ไม่กลัวไงอย่างทุกวันเนี่ยนอมินีเนี่ย พอจับได้ปุ๊บก็ปรับ นะรอลงอาญาแล้วก็เสร็จแล้วก็เลิกบริษัทเอาที่ดินออกมาขายมันก็ได้เงินเหมือนเดิม แต่กฎหมายใหม่ที่กำลังจะแก้เนี่ย ถ้ารู้ว่าเป็นนอมินีปุ๊บที่ดินปุ๊บเป็นไง ที่ดินเนี่ยริบตกเป็นของแผ่นดินหมดเลย แล้วก็ไอ้พวกกรรมการทนายความแล้วก็สำนักงานบัญชีติดคุกหมดเขาจะเพิ่มโทษหมด นะครับ